Today I don't feel like doing anything.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ชั่วโมงนี้เราอยู่ในวิชา
I just wanna lay in my bed.
อาเซียนศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone.
เด็กๆได้ เรียนเกี่ยวกับวิชาอาเซียนในหน่วย เรียนที่หนึ่งกันไปแล้วนะคะ
I don't feel like doing anything.
วันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยเรียนที่สองนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบ
I just wanna lay in my bed.
ค่าเงินของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone.
จัดทำการ สอนโดยคุณครูยุภาพัฒน์พรสุมามาและคุณ
'Cause
Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับสมาชิกประเทศอาเซียนของเรากันนะคะ มีประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน มาเลเซีย กัมพูชา เวียดนาม ไทย ลาว เมียนมา และฟิลิปปินส์นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ตระกูลเงินก่อนเลยนะคะ ตระกูลเงินของสิบประเทศอาเซียนของเรามีอะไรบ้าง ดอลลาร์เป็นสกุลเงินของประเทศบรูไน เรียลเป็นสกุลเงินของประเทศกัมพูชา รูเปียเป็นสกุลเงินของประเทศอินโดนีเซีย กีบเป็นสกุลเงินของประเทศลาว ริงกิตเป็นสกุลเงินของประเทศมาเลเซียค่ะ จาสเป็นสกุลเงินของประเทศพม่า เปโซเป็นสกุลเงินของประเทศฟิลิปปินส์ ดอลลาร์เป็นสกุลเงินของประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็บาทเป็นสกุลเงินของประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ดองเป็นสกุลเงินของประเทศเวียดนามนะคะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเปรียบเทียบนะคะ เงินบาทกับสกุลเงินต่างๆกันนะคะ ว่าจะมีค่าเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เด็กๆลองสังเกตแล้วก็ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมีใบงานให้ทำด้วยนะคะะพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ ประเทศแรกนะคะ บรูไนนะคะ บรูไนของเรานี่ธงจะเป็นเงินจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ บรูไนนะคะ ใช้สกุลเงินเป็นดอลลาร์บรูไนนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์บรูไนเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะ เงินนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ มาเลเซียค่ะ มาเลเซียนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เงินจะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะคะ ใช้สกุลเงินริงกิตนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ริงกิตเท่ากับ เก้า บาทของไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูประเทศ อันนี้คุณคุณไม่เอ่ย อ่านราชอาณาจักรไทยเองนะคะ นี่ก็คือเงินของเรานะคะ เป็นเงินบาทเนาะ อ่า เด็กๆคงรู้จักกันทุกคนแน่นอนนะคะ ใช้สกุลเงินบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะ หน้าตาจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อัตรานะคะ อัตราเปรียบเทียบกับไทยนะคะ ใช้สกุลเงินเปโซนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่ง เปโซเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่านั่นเองค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เงิน อ่ะ เราจะใช้สกุลเงินจัสนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่งพัน จัสเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาประเทศราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ และเงินที่ใช้นะคะ ใช้สกุลเงินเรียวใช่ไหมคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรียวเท่ากับ หนึ่ง บาทของไทยนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ใช้นะคะ ใช้สกุลเงินกีบนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่งพัน กับสี่ เท่ากับ สี่ บาทนะคะ หนึ่งพัน กีบเท่ากับ สี่ บาทนั่นเองค่ะ ต่อมา อ่า สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซียนะคะ หน้าตาเงินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าไม่ทันกลับไปดูคลิปต้นๆได้นะคะ ใช้สกุลเงินรูเปียนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ หนึ่งพัน รูเปียเท่ากับ สาม บาทนั่นเองค่ะ ต่อมารูปดาวอย่างนี้เป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมอะไรนะคะ เวียดนามใช่ไหมอ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ใช้สกุลเงินดองนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่งพัน ดองเท่ากับ หนึ่งจุดห้า บาทของไทยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เพิ่มเติมให้นะคะ อ่า อันนี้เป็นการเพิ่มเติมนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตย ติมอร์เลสเตนะคะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สามสิบสอง บาทไทยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราได้เรียนกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีงานที่มอบหมายให้เด็กๆด้วยนะคะ จะเป็นใบงานทั้งหมดนะคะ มีสามใบงานนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนแล้วก็จดลงในสมุดนะคะ เอาสมุดมาหนึ่งเล่มวิชาอาเซียนศึกษาเลยนะคะอ่ะพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วไปดูใบงานที่หนึ่งกันเลยค่ะ ใบงานแรกนะคะ คำชี้แจงจงนำตัวอักษรหน้าข้อความทางขวามือ เติมลงในช่องว่างหน้าข้อความด้านซ้ายมือที่มีความสัมพันธ์กันนะคะเมื่อตะกี้ได้เรียนไปแล้วนะคะ หรือจะดูเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเติมเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ สามารถถ่ายภาพนะคะ ส่งมาใน Google Classroom นะคะ ในวิชาอาเซียนศึกษาได้เลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นใบงานที่สองนั่นเองค่ะ เราไปดูใบงานที่สองกันเลยค่ะ มาดูใบงานที่สองกันนะคะ คำชี้แจงจงเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำตารางตามที่คุณครูได้ให้มานะคะ แต่ไม่ต้องวาดภาพลักษณะนะคะ ไม่ต้องวาดภาพเงินนะคะ ให้นักเรียนนะคะเติมนะคะ เติมคำลงไปนะคะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะบรูไนนะคะประชื่อประเทศ แล้วก็ชื่อสกุลเงินก็ดอลลาร์บรูไนใช่ไหมคะ อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ ให้เทียบกับเงินไทยก็คือเงินบาทนั่นเองค่ะ หนึ่งดอลลาร์บรูไนเท่ากับกี่บาทนะคะ ให้เด็กๆเขียนแล้วก็เติมลงไปได้เลยนะคะ ข้อต่อไปก็เหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ กัมพูชาเป็นชื่อประเทศเนาะ แล้วก็ชื่อสกุลนะคะ ก็คือชื่อสกุลเงินก็คือเรียวใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูเท่ากับหนึ่งบาทมา เด็กๆก็จะต้องไปเปรียบเทียบนะคะ ว่าหนึ่งบาทไทยจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ของเงินกัมพูชานั่นเองค่ะอ่าข้อต่อไปก็ทำประมาณนี้นะคะ คือให้เด็กๆเปรียบเทียบระหว่างเงินไทยนะคะ กับเงินประเทศต่างๆ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะอ่าหวังว่าจะเข้าใจนะคะ ทำตารางนะคะ ลงในสมุดเนาะ ไม่ต้องวาดภาพเงินนะคะ ให้ทำตารางแค่สามช่องนะคะ คือประเทศ ชื่อสกุล แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนนะคะอ่าพอทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายภาพลงมาใน Google Classroom เช่นเดียวกันนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นใบงานที่สามนะคะอ่าสู้ๆนะคะเด็กๆนะอ่าสู้ๆใบงานที่สามไปต่อกันเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นใบงานที่สามกันเลยนะคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วมาอ่านคำชี้แจงกันนะคะ จงเขียนตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยกับเงินประเทศสมาชิกอาเซียนที่นักเรียนสนใจกันเลยนะคะ โดยเติมตัวเลขในช่องว่างให้ครบทุกช่องนะคะ คุณครูอนุโลมนะคะ ไม่ต้องวาดภาพหรือติดภาพ เงินในแต่ละประเทศที่เราสนใจก็ได้นะคะ แต่เด็กๆจะต้องทำตารางมา แล้วก็จำนวนเงินไทยนะคะ ต้องครบตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ก็คือ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แล้วก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ และประเทศที่หนูสนใจนะคะ ให้มาเปรียบเทียบกับที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เงินประเทศที่หนูสนใจนะคะ ว่าเป็นเงินสกุลอะไรให้เขียนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ สิบ บาทเปรียบกับเงินสกุลของเขานะคะ เท่าไหร่นะคะ เขียนตัวเลขลงไปนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆสามารถกลับไปดูนะคะ ต้นคลิปใหม่ได้เลยนะคะ ดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วนะคะ เด็กๆสามารถจะทำได้นะคะในที่สุดนะ และ ถ้าสมมุติว่าใครลืมสามารถเขียนใน จดในสมุดการบ้านก็ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบในวิชาอาเซียนศึกษาได้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมีคุณครูท่านอื่นมาสอนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันนี้คุณครูลิ้นพันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน